กระสูบกระสู
อ้าว
บ
ตอนนี้มาครับ กระสูบหนึ่งตัว
เฮ้ยดึงขึ้นเลยขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เฮ้ย
ระวังระวังอย่าใกล้มันนะมันดิ้นใส่มือนะ
สุดยอดสุดยอด
สองไม้
มองไม่เห็นอะ
มองไม่เห็นเลย
ไหนเอา
ให้เข้าไปดู พี่เสื้อเต็มเลยนะครับ อืม สาวน้อยสองคน เล่นน้ำกันอีกแล้ว พอเช้ามาก็ลงน้ำกันอีกแล้ว มุมนี้ก็เล่นน้ำมุมนั้นก็ตกปลานะฮะสนุกสนาน เฮ้ยเอาเรื่องเดี๋ยวได้ก้อยแล้วได้ก้อยกุ้งให้กิน